นี่ล่ะ ห้องนี้บอกเขาว่า12ห้องที่สอง
แม่นครับ
นี่เด้อค่ะพี่น้อง ขออนุญาตเบิ่งในเด้อด้วยความบริสุทธิ์ใจ เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ได้เอานะคะ
เปิดไฟแล้วบ่
เดี๋ยว ไม่เห็นไหนช่องนี้ เดี๋ยว นี่ต้องอีหยังนี่
ขออนุญาตเบิ่งนะครับ
บ่แม่นหรอกมั้งภาษาไทย เพราะว่ามันเป็นของเมืองนอกเด้อค่ะพี่น้องนี่มันเมืองง่ายอยู่มันน่าจะมีแต่ภาษาอังกฤษดอก แม่นบ่นี่ โอ้บ่แม่นมันมีภาษาไทยดิ ของแม่อ้อยมันน่าจะมีแต่ภาษาอังกฤษ อันนี้อีหยังนี่
อืม
นี่เด้ออันนึงเบิ่งไว้ก่อนถ้าแม่นถือว่าแม่นก็ค่อยว่ากัน
<coughs>
ลงค่ะ
นี่
แอะแอะหูอะไรจ้า หูอะไรจ้า บวชพระบ่เคยบวชพระบ่ <coughs> น่า
นี่ครับพี่น้อง
น่า อะไรเนี่ย
แม่นบ่
น่า
ช็อกโกแลตดูไบ
ช็อกโกแลตดูไบนี่หว่า
บ่ทันได้กินนะครับพี่น้อง
นาน พี่น้องค่ะนี่เด้อค่ะนี่ อุ้ยสัน สัน สันสัน
นี่ครับ เบิ่งเลยนี่
นี่นี่นี่ เห็นบอกมันมีแต้ภาษาอังกฤษนี่ให้แม่อ้อยส่งมา
เป็นของนำเข้าเด้อพี่น้องบ่มีขายในไทยเลย
นี่ ช็อกโกแลตดูไบจ้านี่ละเพราะว่าหูจักเพราะว่าอีหยังเพราะว่าแม่อ้อยเพิ่นเอามาให้อีกรอบบังหันแบบนี้ละค่ะอยู่ในตู้เย็นยังมี อันนี้กล่องอะไรนี่ กล่องอะไร หน้า หน้า
น้ำหอมนะครับพี่น้อง ปาด
หน้าค่ะพี่น้อง โอ้ยฉันสั่น
สามกล่องครับพี่น้องบ่ทันได้แกะใช้อยู่นี่
แม่มึง โอ้ย ของเสียตั้งแต่เดือนพฤศจิกามันเกิดนกค่ะนี่ค่ะ ป้าสันพี่น้องหัวใจเต้นตุบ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 อยู่ อันนี้แมนบ่นี่ อันนี้ใช่ไหมคะแม่ แม่อ้อย อันนี้ใช่หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าเห็นแล้วเด้อค่ะพี่น้องนี่ เห็นแล้วอยู่ในห้องพี่ทูนเด้อค่ะนี่ <coughs> อันนี้คือห้องพี่ทูนค่ะนี่ เสื้อผ้ากับของเพิ่นละจำได้อยู่ ห้องที่สองของพี่ทูน ที่เพิ่นบ่ยอมรับในไลฟ์สดของพี่วาโย นี่เด้อค่ะ ฝากคลิปไปถึงทุกคนเลยค่ะ นี่เห็นแล้วค่ะ อยู่ในห้องพี่ทูนค่ะ เห็นหมดซุอย่างเลย เห็นช็อกโกแลตดูไบ เห็นน้ำหอมของบอสนกเด้อค่ะ นี่ นี่ อันนี้ก็แม่นบ่ อีกอันหนึงค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย